คุณเคยอยากตัดใครออกจากชีวิตไหม
ทำไมน้องไม่รักษาของเลย
คนที่คุณคิดว่าชีวิตคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเขา
วันหลังอย่าแกล้งน้องเข้าใจไหม เห็นไหมน้องตัวแค่เนี้ย
มาตรงเวลาเป๊ะ
เป็นขยะที่ต้องเก็บกวาด เป็นภาระ เป็นกาฝากที่สลัดทิ้งไม่ได้
รอแป๊บนึงดี เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง แกขโมยเงินฉันมาใช่ไหม ถ้าพ่อแม่เขาไม่เสียไปแล้วทิ้งแกไว้กับฉันน่ะ ลูกยี่ฉันทิ้งแกไปแล้ว
เออแล้วทำไมไม่ทิ้งล่ะ
บางทีฉันอยากให้เขาตายด้วยซ้ำ ดูเหมือนสวรรค์จะรับฟังคำอธิษฐานของฉัน แต่ฟังผิด
คุณเป็นมะเร็งนะครับ มันได้ลุกลามไปส่วนอื่นๆด้วย ที่เท่าที่ทำได้ก็คือ
คนที่กำลังจะตายดันกลายเป็นฉันซะเอง
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร
เป็นอะไรทำไมไม่บอกอ่ะ ฉันมีแกอยู่แค่คนเดียวนะ
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ฉันอยากจะตัดออกจากชีวิตมากที่สุด จะกลายเป็นคนที่ต่อลมหายใจให้ฉันอยากมีชีวิตอีกครั้ง
ผมสวยเชียวนะ
สิ่งที่น้องให้ฉันในวันนั้น มันมากกว่าแค่เส้นผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกับทุกๆครอบครัวเป็นเพื่อนกันทุกคืนทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร หนึ่งศูนย์หก เอฟ เอ็ม เมกะเฮิรตซ์ นะคะ พบกันแบบนี้มาเติมพลังกันด้วยเรื่องราวที่หลากหลายจากประสบการณ์ชีวิตมุมคิดของแขกรับเชิญในแต่ละวันค่ะ วันนี้เปิดรายการกันด้วยภาพยนตร์โฆษณาชุดหนึ่งหลายท่านคงได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ในชื่อเรื่องที่บอกว่าเป็นความรักความผูกพันของเอ่อทั้งสองพี่น้องนะคะ ในชื่อโฆษณาชุดสองพี่น้องกับความหมายที่ยิ่งใหญ่ของเส้นผม เขาหยิบจับเอาเรื่องราวสองพี่น้องที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้รักกันเลย แต่ท้ายที่สุดแล้วโชคชะตาพรหมลิขิตทำให้พี่สาวป่วยเป็นมะเร็ง แล้วผู้ป่วยมะเร็งต้องไปรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัดทำให้ผมร่วงหมดทั้งศีรษะนะคะ เมื่อน้องรู้เข้า เรื่องพลิกเลยค่ะ น้องที่พี่สาวเบื่อนักเบื่อหนาอยากจะกำจัดออกไปจากชีวิต กลายเป็นคนที่ต่อชีวิตต่อลมหายใจให้พี่สาวของตัวเอง ซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งด้วยการบริจาคเส้นผมของเธอไปทำวิกผมให้พี่สาว นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แต่ว่าหลายคนไม่ได้มีสมาชิกในครอบครัว มีประสบการณ์แบบนี้ หรือว่าอาจจะไม่เคยติดตามข่าวนี้มาก่อน ก็อาจจะไม่ทราบว่ามันมีมุมเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งอยู่ในเวลานี้ แล้วก็มีโครงการดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังในคืนนี้ด้วยนะคะ ดิฉันขอต้อนรับแขกรับเชิญคุณธัญลักษณ์มีทองคำซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ แล้วก็พี่สิริพรนะคะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ได้รับวิกผมจากศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิต ซึ่งจะมาบอกเล่าเป็นวิทยาทานนะคะ สวัสดีค่ะ คุณธัญลักษณ์สวัสดีค่ะพี่สิริพร
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะให้พี่สิริพรนั่งสบายๆ เพื่อที่จะจะคุยกันไปแบบที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยแบบเห็นหน้าตากันชัดเจนนะคะ คุณธีระเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ โครงการที่เปิดรับบริจาค เส้นผม เอาไปทำวิกผมให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมีความเป็นมายังไงคะ
ก็คือศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะคะ ได้จัดตั้งขึ้นด้วยพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะ
ค่ะ
ท่านได้ทรงตระหนักและเข้าใจถึงความทุกข์ของผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ รวมถึงครอบครัวเนาะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยทางด้านกาย จิตสังคมอารมณ์นะคะ
อืม
ค่ะ ก็เลยได้เล็งเห็น โดยจัดตั้งโครงการขึ้นมาเป็นคู่ขนานในการรักษาของเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นนะคะ
คือแพทย์ก็รักษาไป แต่ว่ามีศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตขึ้นมาควบคู่กัน
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะดูเรื่องกายเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรต่างๆของผู้ป่วยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
รวมทั้งจึงเกิดเป็นโครงการส่งต่อรอยยิ้มให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ เพื่อที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นใจในการใช้ชีวิต
อืมชื่อโครงการส่งต่อรอยยิ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อโครงการมีความหมายที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็แสดงถึงความแบ่งปันมากๆเลยนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยเวลาที่ไม่ได้เจ็บป่วยร้ายแรงอะไรแค่เราไม่สบายเล็กๆน้อยๆเราก็ยิ้มไม่ออกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรือว่าเป็นโรคใหญ่ๆโรคร้ายแรงเนี่ยก็ยิ่งก็ยิ่งมีความทุกข์
ใช่ค่ะ
โครงการนี้พระองค์ท่านจึงทรงเล็งเห็นแล้วก็ทรงก่อตั้งขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นคู่ขนานพร้อมมากับการจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนกระทั่งปัจจุบันนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง และไม่ได้ทำเป็นฤดูกาล
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำเป็นระยะระยะแต่ทำตลอด
ใช่ค่ะ
หมายความว่าคนที่ต้องการที่จะบริจาคเส้นผมผู้หญิงที่ผมยาวๆอยู่ หรืออาจจะยาวกว่าดิฉันหน่อยนึงเนี่ยนะคะ แล้วก็จะตัดผมละ อย่าตัดทิ้งตัดขว้างเลย เอาไปบริจาคให้ที่ศูนย์นี้ดีกว่า ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการทำวิกผมให้ผู้ป่วย
ค่ะ
ถามเป็นความรู้นิดนึง
ค่ะ
ผู้ป่วยเนี่ยสาเหตุที่ผมร่วงหมดเพราะอะไรคะ
อ่า หลักเลยนะคะ ก็คือเป็นผลข้างเคียงกับจากการได้รับยาเคมีบำบัด หรือการฉายแสง นั่นก็คือวิธีการรักษาของผู้ป่วยโรคมะเร็ง หลักๆที่เราทราบกันก็คือหนึ่งเรื่องการผ่าตัดนะคะ หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยก็จะมีการควบคุมโรคโดยการให้ยาเคมีบำบัด หรือการฉายแสง ซึ่งผลของการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยที่ชัดเจนของผู้หญิงก็คือผมร่วง
อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งจะทำให้เกิดสูญเสียภาพลักษณ์หรือว่าขาดความมั่นใจในการดำรงชีวิต
อื มค่ะ
ค่ะ
ถามพี่สิริพร ขอโทษนะคะ พี่สิริพรเป็น เป็นอะไรเอ่ย
เป็นมะเร็งที่เต้านมนะคะ
เป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็รักษามานานหรือยังคะ
ค่ะ เพิ่งจะทราบหลังจากเกษียณได้ปีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ แล้วมันมันมีรักยิ้มบุ๋มลงไป แล้วก็เลยมาตรวจทำเป็นโปรแกรมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรวจชิ้นเนื้อถึงจะทราบว่าเพิ่งจะเริ่มเข้าข่ายเนื้อร้าย ก็เลยผ่าตัด
อืม
แล้วก็ต้องให้เคมีบำบัดอย่างที่คุณคุณหมอบอกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่สิริพรอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
หกสิบสองค่ะ
หกสิบสอง เกษียณมาสองปีแล้วเนาะค่ะก็คือเกษียณมาหนึ่งปีมีอาการไปตรวจเต้านม
ค่ะ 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 ค่ะ
พบว่าเป็นเนื้อร้าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เข้าสู่กระบวนการรักษา
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตอนผ่าตัดแล้วก็ทำเคมีบำบัดเนี่ย มันมีผลข้างเคียงให้เห็นตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ หลังผ่าตัดกี่วันหรืออะไรยังไง
เอ่อหลังผ่าตัดหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็ถึงจะให้เคมีบำบัด
อืม
พอมาให้เคมีบำบัดนี่เอ่อไปไปครั้งแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับเรามีความรู้สึกว่า เออเราเราไม่เป็นไรนะ
อืม
พอให้ครั้งที่สอง เราเริ่มสระผม ผมเริ่มร่วง
อืม
คือสระผมปกติผู้หญิงสระผมก็ผมร่วงอยู่แล้วนะคะพี่สิริพร
ค่ะ ค่ะแต่มัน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 แปลกค่ะ มันร่วงทีเยอะมากออกมา
คือเป็นร่วงเป็นกระจุกเลยติดมือเราเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือนที่ ค่ะใช่ค่ะ ติดมือออกมาเป็นก้อนเลยค่ะเป็นคือมันน่าใจหายนะคะ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจไปตัดสั้น
อืม
ตัดสั้นได้แค่หนึ่งอาทิตย์ พอไปให้คีโมอีกครั้งหนึ่งก็คราวนี้ก็ไม่เหลือเลย
แปลว่าพอให้ให้คีโมหรือว่าเคทำเคมีบำบัดเนี่ย
<laughs> ค่ะ
สามครั้งนี่คือเห็นเลยเหรอคะว่าผมร่วงหมด
ค่ะครั้งที่สองก็จะร่วงเกือบจะหมด พอครั้งที่สามนี่ร่วงหมดเลย
แปลว่าที่เราเห็นในภาพยนตร์โฆษณาเนี่ยคือจำลองได้ได้เหมือนจริงมาก
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
น่าจะเป็นอาการในลักษณะที่น่าจะฉายไปสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งที่เป็นแบบในหนังโฆษณานะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคือพี่สิริพรก็สามครั้ง
ค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมคะผมร่วงหมดเนี่ย
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนหมด คือคิ้วก็ร่วง
เอาคิ้วด้วย
เราเหมือนค่ะ แล้วเราเรามีความรู้สึกจิต เหมือนครั้งแรกจิตจะตก
วูบเลยนะคะ
ว่ามันวูบว่า เคยมีผมที่เยอะผมสวยๆแล้ววันหนึ่งมันร่วงหลุดไปหมด
อืม
นะคะ ก็โวยวายให้ให้หลานหลานบอกว่าใจเย็นๆมันให้มันก็ต้องร่วงอย่างเงี้ยแหละ
อืม
เดี๋ยวมันขึ้นใหม่มันจะสวยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เอ่อตั้งสติได้ พอตั้งสติได้มันต้องอยู่ที่ใจนะคะ
ค่ะ
พอใจเข้มแข็งปุ๊บมันก็ยอมรับ
อืม
พอยอมรับเราก็โอเคค่ะ แล้วก็เอ่อค่อยๆปรับสภาพจิตใจว่า
อืม
เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราต้องยอมรับไปได้ แล้วพอพอดีผมร่วงหมดนะคะ
อืม
ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเขาก็จะอธิบายตลอดนะคะว่าให้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งยังไม่เป็นไรครั้งที่สองจะเริ่มร่วงนะ ครั้งที่สามนี่พี่ไปโกนได้เลยนะคะ แล้วหลังจากให้เคมีบำบัดเสร็จแล้ว ทางโรงพยาบาลนะมีโครงการดีๆนะคะ คือมีวิกผมปลอมให้
อืม
นะคะ วิกผมจริงผมปลอมให้พี่ไปเลือกได้เลยนะคะ เพื่อที่จะสร้างเอ่อความที่เรากำลังใจให้เรานะคะ
มีกำลังใจ
คือเป็นกำลังใจเรามีความรู้สึกว่า ตอนนั้นรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะว่า เราเราเราจะ
มีทางออก
มีทางออกสิ่งที่เราสูญเสียเราเราจะมี
อื ม ๆ ๆ
มีมีอะไรมาเติมเต็มให้ก็คือทางโรงพยาบาลน่ารักมากลงไปแล้วก็จะให้เราเลือกว่าเออทรงไหนจะเหมาะกับเรานะค่ะจะมีมากมายเลยค่ะ
อืม ค่ะ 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 คนที่ คนที่มีผมปกติไม่ได้มีปัญหาแบบนี้ อาจจะไม่ ไม่ ไม่เห็นคุณค่านะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าพอวันใดวันหนึ่งมันหมดศีรษะไปแบบที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เนี่ยนี่คือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชีวิตมันเปลี่ยนจิตตกเลยนะคะพี่สิริ
ใช่
ค่ะ
พร
จิตตกมากค่ะ
ตก
ผู้หญิงกับผมนี่พี่สิริพรว่ามันสำคัญยังไง
แต่ สำคัญมากค่ะมันเสริมบุคลิกเรามันทำให้เราหน้าตาแจ่มใสทำให้เราสวยงามพอคิ้วคิ้วเริ่มหายไปอีกโอ้โหทีนี้มันเหมือนเราเหมือนคนป่วยอะ
อืม
ตอนที่ที่ผมมันค่อยๆหายไปก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะผมคิ้วมันจะร่วงที่หลังค่ะ
อืม
พอคิ้วเริ่มร่วงเรามองกระจกเราจะรู้เลยว่าอืมเรานี่เป็นคนป่วยแล้วนะ
ถึงขั้นไม่อยากส่องกระจกเลยไหมคะ
ก็มีบางครั้งค่ะแต่ตอนนี้เป็นคนชอบรักสวยรักงามก็ปล่อยเลยก็ไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้นเข้มแข็ง
อืม ตอนนี้เข้มแข็งแล้วไงเพราะมีทางออกแล้วพักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางออกของผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดแล้วก็ทำเคมีบำบัด ซึ่งไม่ได้มีแต่เพียงแขกรับเชิญที่มาเป็นวิทยาทานวันนี้เท่านั้นนะคะ ยังมีอีกมากมายค่ะ ที่อาจจะยังไม่เข้มแข็งเท่าตัวอย่างของเรา แล้วขณะที่บางคนก็อาจจะเข้มแข็งแล้ว แต่ว่ายังไม่มีทางออกว่าจะทำยังไงให้กลับมามีบุคลิกดีสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติออกจากบ้านไปไหนมาไหน แล้วก็ไม่ต้องถูกมองด้วยสายตาที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่ไม่รู้ว่าใครจะรู้สึกใครจะมองผู้ป่วยอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวรายละเอียดของโครงการดีๆนี้กันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ มาดูโครงการดีๆกันต่อค่ะ ที่ทางศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขารับบริจาคเส้นผมไปทำวิก แล้วก็นำไปพัฒนา ชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งที่รับการฉายแสงนะคะ แล้วก็ผมร่วงหมด วิกที่เห็นอยู่นี่ก็คือของศูนย์หมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือมาจากคนที่บริจาคเส้นผม
ใช่ค่ะ
เวลาที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ บางทีเราไปผู้หญิงอะค่ะ ไปร้านทำผมไปร้านต่อผมเนี่ย บางทีอยากทำแค่เป็นแฟชั่น ผมสั้นๆอยู่ เอ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศก็ไปต่อผม แต่ว่ามันจะมีความหมายยิ่งใหญ่มากกว่าแฟชั่นเยอะเลย ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ไม่มีเส้นผมโดยควบคุมไม่ได้เนี่ยนะคะ เอาไปใส่แล้วก็ดำเนินชีวิตนะคะ
อืม
เวลาบริจาคนี่คือขั้นตอนเป็นยังไงคะ สมมติว่าอาจถ้าอาจจะไม่ยาวเท่านี้ เริ่มต้นตั้งแต่กี่นิ้วถึงรับคะ
เอ่อ เรารับ สิบสอง นิ้วขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อ จริงๆก็ต้องประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ต้องประมาณนี้ สิบสอง
ใช่
นิ้ว
คือกำหนดเดิมเนี่ยค่ะ
ฟุต
ประมาณที่ส่วนใหญ่ทางบ้านนะคะที่โทรมาถาม ที่เคยมีประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ ก็ประมาณเรากำหนดที่ เจ็ด นิ้ว แต่ทีนี้คือเนื่องจากว่ามัน
อืม เจ็ดนิ้วประมาณเท่านี้
มันไม่สะดวกในการไปทำอะค่ะ
อืม
เออ มันก็คือจะได้ จะได้วิกที่ไม่พอดีเท่าไร ก็เลยเริ่มเปลี่ยนมาเป็น สิบสอง นิ้วอือฮึ
ค่ะสิบสองนิ้วก็ฟุตหนึ่งเนี่ยนะ
ใช่ก็
หนึ่งไม้บรรทัดเนี่ย จะคือต้อง
ใช่ค่ะ
ต้องคนผมยาวและอยากเปลี่ยนทรงผมนี่จะเหมาะมากๆเลยนะคะค่ะทีนี้พอรับมาบริจาคเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ทางศูนย์ทำยังไงคะ
รับบริจาคมานะคะ เราก็จะต้องมีการคัดแยกเส้นผม
ค่ะ เยอะมากเลยไหมคะ
ค่ะ
คนบริจาคเข้ามา
เยอะมากค่ะ
ที่ผ่านมา เห็นบอกเจ้าหน้าที่คัดแยกกันไม่หวาดไม่ไหวเลย
เยอะมาก ใช่ พอ คือการคัดแยกเนี่ยค่ะ มันก็จะต้องมีระยะเวลา เราก็ต้องจัดหาผู้มีจิตศรัทธาจากทางบ้าน แล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยค่ะ ช่วยกันคัดแยกเส้นผม แล้วก็นำเส้นผมเนี่ยส่งต่อไปทำวิก
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็การส่งต่อไปทำวิกนี่ก็คือไม่ได้มีงบประมาณไปจ้างผลิตวิกนะ แต่ว่าเหมือนกับขอความอนุเคราะห์ช่วยกันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับโรงงานไหนบริษัทไหนที่เขาผลิตวิกได้ ก็ให้มาอาสาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นในแนวการกุศลหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนเป็นผู้มี
ค่ะ
เหมือนเป็นผู้มีจิตอาสามารับวิก รับเส้นผมเราไปทำวิก อย่างเงี้ยค่ะ
ครูจิตอาสามันก็ไม่พอมันต้องมีความรู้ ไม่ใช่ใครต่อใครจะทำวิกขึ้นมาง่ายๆ
<chuckles> ใช่
ไม่ ไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าเราจิตอาสาเอาละเราจะทำวิกไปบริจาคทำเองก็ไม่ได้เพราะว่า
ใช่
ขึ้นการขึ้นรูปนะคะ แล้วก็
ค่ะใช่
วัสดุที่วัสดุที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ต้องมียางยืดอยู่ข้างในเพื่อที่จะรัดกระชับกับศีรษะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อขนาดใหญ่ขนาดเล็กอีกผมยาวผมสั้น
อืมค่ะ
ไอ้ตัวตัวใจกลางหรือว่าขวัญเหมือนขวัญผมธรรมชาติเราเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะอยู่ตรงไหนใส่แล้วมันจะเหมือนจริงไม่ประดักประเดิดเนี่ยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ ใช่
เออ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เวลาที่เวลาที่ออกมาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้ไม่ใช่แปลว่าจะใส่ได้ทุกคนทุกทรง
ใช่ค่ะ
พี่พี่สิริพรเล่าให้ฟังหน่อยวิธีการเลือกวิกเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ วิธีการเลือกวิกนะคะ ก็เขาก็จะมีให้เราเลือก แล้วเราก็จะไปดูว่าอันไหนที่เหมาะกับหน้าเรา
อืม ต้องลอง
ค่ะ ต้องลองค่ะ ต้องลอง เพราะว่าในที่ศีรษะเรามันไม่มีผมอยู่แล้ว ก็จะลอง
ค่ะ
แล้วก็ในด้านด้านในเนี่ยค่ะ เขาจะมีเหมือนตะขอ ถ้ามันมันใหญ่ไปก็ปรับให้เล็กได้
ค่ะ
ให้กระชับได้
ให้กระชับได้ขยายได้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะให้กระชับได้ค่ะ ทีนี้มันจะมีทั้งสั้นทั้งยาวที่ที่เราพึงพอใจนะคะ
อืม ค่ะ
ให้เราเลือกค่ะ
ค่ะ เอ้ย อย่างทรงพี่สิริพรนี่เข้ากับใบหน้าศีรษะสวยเลยนะคะ
ค่ะ ก็เลยเสริมบุคลิกได้เยอะเลยค่ะ จะเกิดความมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
ค่ะ วันแรกที่ วันแรกที่ค้นพบทางออกนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วไปเจอวิกที่ใส่ปุ๊บมั่นใจเลยเนี่ย วันนั้นพี่สิริพรรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกปลื้มใจว่าเราสามารถที่จะก้าวเดินออกไป สู่โลกภายนอกไปพบปะเพื่อนฝูง ได้อย่างอย่างมีความสุขแล้วก็มั่นใจขึ้นว่าอืมเราเราไม่ได้ป่วยนะ
ไปไหนไม่ผิดสังเกตนะ
เรา ไม่ผิดสังเกต
ค่ะ
ค่ะไม่ผิดสังเกตแล้วก็ให้คนดูว่าเหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเหมาะเราก็ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับตัวเรายิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ว่าเออเราจะมีชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่น
อืม
เพราะโลกนี้มันต้องอยู่ที่ใจค่ะ
ค่ะ
ถ้าใจเราสู้นะคะมันก็ความสุขมันก็จะหลั่งออกมาเอง
ค่ะ
ค่ะพอเราใส่แล้วเราเกิดความมั่นใจมันก็เกิดความปิติแล้วก็นึกขอบคุณโรงพยาบาลที่ที่สร้างกำลังใจให้เรา
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
วันนี้เรายืนอยู่ได้ยังมีความสุขนะคะก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าฟ้าหญิงนะคะที่ทรงเมตตา
ค่ะ
สร้างมีมีโครงการดีๆอันนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะมันเหมือนกับสิ่งที่เราสูญเสียไปแล้ว เราเรามีอะไรเติมเต็มเข้ามามันเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ
ค่ะ เติมเต็มได้
เติมเต็มได้เลยค่ะ
พอเราเข้มแข็งเลยมั่นใจเลยที่จะใช้ชีวิตออกจากบ้านคุณหมอนัดวันไหนออกจากบ้านมั่นใจมากไปเดินห้างไปไหนไปสังสรรค์กับเพื่อนๆได้ตามปกติ
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช่
นี่พอใจมันสดชื่นกายมันก็แข็งแรงมันก็สู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนเวลาที่อ่ะตอนนี้เห็นบอกว่ามีคนมาบริจาคแล้วก็ทำผลิตวิกผมเนี่ยไว้ส่วนหนึ่งที่ศูนย์ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะแต่คนอาจจะยังไม่ทราบคือผู้ป่วยไม่ทราบเนี่ยจริงๆคือมารับไปได้ฟรีหรือเปล่าคะ
วิก ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ มารับได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืมแต่ต้องเดินทางมารับเอง
อืม ใช่ค่ะ เพราะ
ขอมาทางไปรษณีย์ได้ไหมคะแบบอยู่ต่างจังหวัดเดินทางมาไม่สะดวกอันนี้ยังมีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ยังมีข้อจำกัด คือสิ่งที่เราอยากให้มารับเองเนี่ย คือเหมือนที่คุณพี่บอกว่า วิกทุกวิกไม่สามารถเหมาะกับใบหน้าของทุกคนได้เราอยากให้มาลอง
อืม อืม
อืมค่ะ เพราะว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดไป แล้วเสริมความมั่นใจไปใช้ จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี คือบางคนถ้านำเอาไปใช้เนี่ย แต่มันไม่เหมาะกับใบหน้า มันจะไม่ได้เป็นการเสริมบุคลิกภาพ แต่มันจะขาดความมั่นใจไป
อืมบางทีดูแล้วพอยิ่งจบไม่สวยพอโดนล้อโดนแซวว่ามันไม่รับกับใบหน้าตลก
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ขบขันมันก็ยิ่งเสียความมั่นใจยิ่งแย่ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่
ใช่
ค่ะ
ยเลือกวิกต้องเลือกให้ดีที่สุดให้มั่นใจที่สุด
ใช่ค่ะ
แปลว่าตอนนี้มีจำนวนอยู่สักเท่าไหร่คะที่พร้อมจะให้คน มารับไปใช้ได้ฟรี
อืม คือสามารถเข้ามาได้เลยในวันและเวลาใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอคะแปลว่ามีเยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็เราก็มีพอสมควรน่ะค่ะอืม
อืม
แต่ว่าคืออาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่คือเรามีพอสมควรที่จะให้ผู้ป่วยทั่วประเทศสามารถเข้ามารับได้ในวันและเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์
อืม ฟังแบบนี้แล้วก็คงมีปริมาณอยู่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ผู้ป่วยที่ไม่ทราบนะคะวันนี้อาจจะได้ทราบข้อมูลที่เป็นข่าวดีที่จะทำให้ท่านใช้ชีวิตได้ สู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ ออกไปไหนมาไหนดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นใจ ผู้ป่วยวันนี้คงจะทราบมากขึ้นแล้ว ทีนี้ในแง่ของผู้ที่อยากจะตัดผมมาบริจาค อันเนี้ยมีข้อควรระวังหรือว่าข้อปฏิบัติยังไงบ้างไหมคะ
อืมสิ่งแรกเลยนะคะก็คือให้ทำความสะอาดก่อนเส้นผม
ค่ะ
จะต้องทำความสะอาดสระแล้วก็ไดร์เป่าไดร์ให้แห้งนะคะ
อ๋อมาอย่างสะอาดเกลี้ยงเกลา
ใช
เห็นบ่อกว่าถ้าผมธรรมชาติโดยไม่ผ่านการย้อมการกัดสีการดัดเนี่ยจะยิ่งดีใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ตัด ใช่ค่ะจะเป็นผมที่มีคุณภาพที่ดีโดยเฉพาะผมเด็กๆเนี่ยค่ะที่ที่เหมือนไม่ผ่านสารเคมีอะไรเลยเนี่ยค่ะเขาจะคือเป็นผมเด็กหรือว่าเป็นผมผู้ใหญ่ก็ได้แต่ว่าเหมือนเป็นเส้นผมที่บริสุทธิ์ธรรมชาติเพราะว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยมันก็จะต้องมีการมีขบวนการผ่านสิ่งพวกนี้อยู่แล้ว
อืม ธรรมชาติ ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเป็นผมดีเนี่ยมันก็จะได้วิกที่สวย
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมือนผมจริงที่สุด
พอเอาไปใส่ก็จะธรรมชาติไม่ประดักประเดิดนะคะ
อ่าดูเหมือนธรรมชาติ
ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะต้องเอ่อขยายระยะเวลา คือตอนตอนแรก คือโครงการนี้มีมา สามสี่ ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าการบริจาคเส้นผมเนี่ยบางทีอาจจะต้องปิดรับเป็นช่วงๆหรือเปล่าคะช่วงนี้เนี่ยจะรับไปถึงวันไหนคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะรับถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเท่านั้น <chuckles>
โอ้ยสัปดาห์หน้า
ใช่ค่ะถึงสัปดาห์หน้า <chuckles>
รับถึงสัปดาห์หน้าแล้วก็จะปิดรับ อาจจะเป็นเฉพาะปีนี้ก่อนจนกว่าจะระบายวิกเก่าที่อยู่ในศูนย์ออกไปให้เยอะก่อน
ใช่ ใช่คือ
แล้วก็น่าจะเปิดใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคือไม่ใช่แค่ระบายวิกเก่า
อืม
ระบายเส้นผมที่ได้รับมาด้วย
เส้นผมที่ได้รับมาและไม่ได้มีคนเอาไปทำวิกให้เนี่ยแปลว่าเส้นผมตอนนี้มันเยอะมาก
ก็คือ <chuckles> ค่ะ คือก็คืออยู่ในระหว่างการประสานงานเรากำลังเดี๋ยวจะต้องมีการส่งต่อเส้นผมไปอีกเพื่อไปทำวิกแล้วก็ต้องมีการคัดแยกเส้นผมอีกค่ะ
โอ้ แปลว่าจับความได้ช่วยคุณธีรลักษณ์พูดดีกว่า หนึ่งคือเอ่อผู้ที่บริจาคเส้นผมสามารถมาบริจาคได้สำหรับรอบระยะนี้เนี่ยนะคะ ปีนี้เนี่ยถึงยี่สิบ
สิบสี่พฤ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนและจะปิดก่อน ขณะที่เส้นผมที่มีอยู่ปริมาณมากเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีสองส่วนหนึ่งก็คือขอจิตอาสามาคัดแยก แล้วพอมาช่วยกันคัดแยกร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์แล้ว ขอผู้ผลิตวิกถ้ามีโรงงานมีห้างร้านมีใครที่เป็นผู้ผลิตวิกจำหน่าย
อ่า
และท่านอยากจะทำการกุศลเป็น ซี เอส อาร์ บริษัทท่าน หรือว่าท่านจะมีจิตจะสงเคราะห์ผู้ป่วยโรคมะเร็งก็ตาม ก็มารับเส้นผมไปส่วนหนึ่งไปทำวิก แล้วก็กลับมามอบให้ศูนย์ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้ข่าวอยู่ แล้วก็มาอาจจะต้องมาลองมาอะไรต่างๆ ก็อาจจะมีจำนวนหนึ่งใส่ได้จำนวนหนึ่งใส่ไม่ได้ ปีนี้ก็คงจะต้องดูระยะเท่าที่จะบริหารจัดการในศูนย์ให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแต่คือการมารับเนี่ยคือสามารถมารับได้เลยอย่างที่บอกจันทร์ถึงศุกร์หรือแม้แต่กระทั่งศูนย์มะเร็งทั่วประเทศก็คือสามารถทำเรื่องติดต่อมาขอรับได้เพราะบางที
อืม
ศูนย์มะเร็งเนี่ยค่ะเขาก็จะมีผู้ป่วยที่รักษาตรงตรงโรคมะเร็งเนาะมันก็จะมีผลอย่างที่บอกว่ายาเคมีบำบัดทำให้ผมร่วง ผู้ก็มีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยซึ่งเขาอาจคือทางศูนย์อาจจะมีจำนวนวิกขาดคือไม่พออย่างเงี้ยเราก็ยินดีที่จะส่งต่อรอยยิ้มให้ก็คือ
อืมอืม อ๋อ ดีมากๆเลยโครงการนี้น่ารักมากๆเลยนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปกันนะคะว่าเอ่อช่องทางในการที่จะช่วยเหลือส่งต่อรอยยิ้มกับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ไปยังผู้ป่วยโรคมะเร็งยังขาดตกเรื่องอะไรอีกบ้างสักครู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
กลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะดิฉันจะขึ้นช่องทางการติดต่อสำหรับโครงการนี้ไว้ให้หน้าจอในช่วงนี้ท่านสามารถที่จะโทรศัพท์ไปติดต่อได้นะคะท่านจะบริจาคก็สามารถส่งเส้นผมยาว สิบสอง นิ้วขึ้นไปทางไปรษณีย์ได้นะคะก็ขึ้นที่อยู่ให้หน้าจอนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นานๆท่านจะได้จดทันแล้วก็โทรไปถามก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม สาม ห้า ห้า ต่อ หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่งสามศูนย์แปด หรือ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะคุณธัญลักษณ์นอกจากวิกผมแล้วจริงๆโครงการส่งต่อรอยยิ้มโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ยังมีเห็นมีหมวกด้วยแล้วก็มีเต้านมเทียม
ใช่ค่ะ คือนอกจากวิกมีวิกผมแล้วที่เราจะส่งมอบให้ก็มีเต้านมเทียม
อืม
กับหมวกไหมพรมที่ผู้ป่วยสามารถเข้ามาติดต่อรับได้
คือหมวกไหมพรมคนที่ไม่ถนัดวิกก็เอาไปใช้ได้
ใช่ค่ะ เพราะบางคนใส่วิกคืออากาศร้อนอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้ใช้ตลอดหรือว่าไม่ไม่ถนัดหรือไม่สะดวกในการที่จะใช้วิก
อืม อืม
ในชีวิตประจำวันก็ขอหมวกไหมพรมไปใส่ได้ มันก็จะสะดวกสบาย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยท่านมาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็แจ้งความประสงค์นะคะหรือว่าบางทีอาจจะอยากได้วิกอะแต่ลองไปลองมาไม่มีเข้ากับใบหน้าเลยยังไงก็ไม่มั่นใจงั้นก็เป็นขอหมวกไปดีกว่าส่วนเต้านมเทียมนี้ก็คือมีมีเยอะขนาดไหนคะให้คนที่ผ่าตัดเต้านมออกไป
ใช่ อ่า ใช่ ก็คือสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องเป็นผู้ป่วยเต้านมอะนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมอะค่ะ
อืม
ต้องมีการผ่าตัดเต้านมไป เราก็จะมีเต้านมเทียมเนี่ยค่ะ
อื ม ค่ะ
สามารถเข้ามารับบริจาคได้
ค่ะอันนี้ก็คือมีการให้จิตอาสามาช่วยทำเหรอคะหรือว่ามาจากไหน
ใช่ ก็จะมีจิตอาสาที่มาช่วยเย็บ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีโครงการในหนึ่งปีเนี่ยค่ะ ที่จะสอนการเย็บเต้านมเทียมนะคะ แล้วก็มีมีผู้มีจิตอาสาหรือมีจิตศรัทธาเอามาให้เราด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในรายละเอียดทั้งหมดนี้ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะพี่สิริพร
ค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายอีกสักนาทีสุดท้ายพี่สิริพรอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อโครงการส่งต่อรอยยิ้มแล้วก็คนที่มีส่วนร่วมทุกคนยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อใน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 นามของผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณนะคะผู้ที่มาบริจาคเส้นผมและก็ผู้ที่ บริษัทที่ โรงงานหรือบริษัทที่รับไปทำเป็นวิกนะคะจน ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะมีสุขภาพแข็งแรงที่ท่านน่ะมาเติมเต็มให้กับผู้ป่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นใจขึ้นมีความสุขขึ้นก็ขอให้ความสุขตรงนั้นนะคะกลับคืนไปยังทุกท่านที่บริจาคเส้นผมแล้วก็ ไปผลิตเป็นวิกมาให้นะคะทำให้เขามีความสุขก็ขอให้คนทุกคนนะคะมีความสุขเช่นเดียวกับผู้ป่วยในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการให้เป็นการแบ่งปันที่มีคุณค่ามากๆเลย
ให้ ค่ะ มีมากมากเลยค่ะเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยได้อย่างดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะคะว่าเออสิ่งที่ท่านทำน่ะมันเป็นสิ่งที่มาชดเชยให้กับสังคม กับคนที่สูญเสียนะคะว่าคุณเนี่ยได้เติมเต็มสิ่งดีๆให้กับชีวิตเขาแล้วนะคะเขาจะได้อยู่เดินบนเส้นทาง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในในในชีวิตที่เขายังมีชีวิตอยู่นะคะยังเหลืออยู่
ขอบคุณมากๆค่ะที่มาแบ่ง
ค่ะ
อืม
ปันเรื่องราวในวันนี้นะคะขอบคุณคุณธัญลักษณ์มีทองคำค่ะ
ค่ะ
จากศูนย์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ขอบคุณพี่สิริพร แล้วก็เห็นอย่างนี้พี่สิริพรต้องหายอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
พี่สิริพรเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้มาเป็นวิทยาทานขอบคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งกับการจุดประกายดีๆเพื่อสังคมนะคะ คืนนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ